ายอาร์ตดำเนินตัวที่แปดหน้ากากเพชรพี่โอโกลอย ตัวที่เก้าโชมาลีไม้เอกเบียวุนตัวที่สิบแสงเทียนสามัคคี
อ่ะ ต่อไปครับประเภทตัวผู้จิ๋ว เล่นห้าชุดนะครับตัวผู้จิ๋วนะครับ
ตัวที่หนึ่งครับเปิดที่หนึ่งไข่มุกพนังหนุ่มบ้านพี่เลี้ยงตัวที่สองแพรข้องไก่ป่า
แล้วคุณรางวัลในนนท์จะมาทำไมเนี่ย
ท่าแรง แล้วก็ตัวที่สามกำไรเพชรขุนช้างโพธารามตัวที่สี่เหลืองรางวัล เอ็มดำเนิน ตัว
นี่ครับอันนี้คืออะไรครับประกวดวัวหรืออะไรครับ
ประกวดวัว
อ๋อประกวดแล้วก็ซื้อกันหรือเปล่าครับ ตอนแรกนึกว่าวัวลานไม่ใช่นะ
ตอนนี้ตัวเมียจิ๋วนะครับห้าเปิด แล้วก็ตัวผู้จิ๋วยังมีอีกห้าเปิดสบายครับเวลา
ห้าเปิด จะไปชิงอีกสี่เปิด
เก้าเที่ยว
อ่าหรืออีกเก้าเปิดเต็มๆครับพวกเรา เดี๋ยวพระก็ ตัวผู้จิ๋วเตรียมความพร้อม นะครับ ห้าเปิดนะฮะ
ตอนนี้เปิดสุดท้ายของตัวเมียจิ๋วแล้วนะฮะ วันนี้เต็มตับเต็มระบบนะครับสิบสองตัว นับหนึ่งให้ระวังครับ นับสองพี่น้องเชียร์คนข้างหลังตั้งท่าให้ดี พ่อนับสามเขาให้ฟังทุกที่เจ้าค่ะบอย
เอาถอยมาพวกเรา โอ้ขอ SPONSER มาอีกแล้ว เอาไป
ก็พยายามเน้นย้ำดูผู้ที่ เป็นนายทะเบียนนะครับก็ขอให้เขียนสื่อเขียนหนังสือให้ชัดเจนนะครับนะ ไม่ต้องรีบมากมายนะครับนะ เหมือนหมอจ่ายยานะครับนะ ปู่ผมตายมันก็แบบนี้นะให้กินอาหารยาหลังอาหารนะครับนะเช้าเม็ดเย็นเม็ดกลางวันเม็ดนะครับก็บอกให้เขียน
อ่าดูไอ้นนท์มันทำ
ตอนนั้นเอาวัวรางวัลมาประกวดแล้วเออไม่ธรรมดา
เออ
เออ
เออห่างดอกห่างยาวแล้วลากดินเลย
นี่
ดูตัวนี้นะเดี๋ยวจะมาล่นเล่นในวงวงลานให้ดู
เดี๋ยวมันจะบอกว่าวันนั้นมึงดูถูกกู
ใช่
เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวมันจะรู้คุณค่า ดอกอะไรครับท่านอบต แบบนี้ ดอกรางวัลนี่ <laughs> ดอกอะไรหกสอง นั่นเลยเบอร์อะไรวะ ฮะ
ดอกสามแปด
โอ้ดอกสามแปดว้ายไม่เอา กลัวแล้ว ห้า
ปะเออของป้าอาดป้าอาดกี่ตัวป้าอาด สองป้าอาดลงเปิดละตัวนะ สับเอานะเอาป้านะแล้วผมจะได้ดูว่ามันจะอยู่คนไหน
สังวนมาเปิดละสิบตัว นะครับบาก็สับเอาแล้วกัน
นับหนึ่งให้ระวังครับ นับสองพี่น้องเคลียร์คนข้างหลังตั้งท่าให้ดี พอนับสามเขาให้ตั้งทุกที่เจ้าขาปอย มาดูกันครับเปิดที่หนึ่งนะครับในรอบ final นะครับของประเภทตัวผู้จิ๋ว วันนี้แม่ค้าแม่ขายขายกันได้ขายกันดีครับ
เออ
เนื้อทอดนี่ใส่ถุงกันโอ้โหมุมมับมุมมับ
กลับบ้านนะ
เก็บ
โอ้ จะจุ่มบรรดาไข่เรือท่วมเลยวันนี้เฮ้ย
เหนื่อย
เลย
หมดทานไปสามกระสอบเลย
ปิดไฟ
<laughs> พี่จุ่มวันนี้แหละติดเข็มนิดหนึ่งปลาหมึก นับใหญ่เลยคราวนี้ไม่รู้ไม่ชี้เลย ครับชมเชยนะครับให้แก่หมายเลข หกครับ หัวชื่อเด็กชายรามี่นะครับเสียเปียวรหัสน้อย ชนะเลิศอันดับที่สามให้แก่หมายเลขสิบครับโพพยัคฆ์โจเกียวเจ้า ชนะเลิศอันดับที่สองให้แก่หมายเลข สิบสามครับ หัวชื่อเพชรเอกครับโพธารามนครปฐม ชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่หมายเลข เอ่อสิบสามนะครับ ถูกต้องแล้วนะเพชรเอกนะ แล้วก็มาดูชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ ก็ให้หมายเลขหนึ่งครับไข่มุกพลังหนุ่มบ้านพี่เลี้ยงครับ ต่อไปเป็นเปิดที่สองครับวัวมีทั้งหมดห้าเปิด ให้แก่ เมื่อกี้เราต้องเอา น้องเอิร์ธดมนะลูกนะ เหลือสามเปิดครับวันนี้ไปเปิดที่สองทั้งหมดห้าเปิด วัวจิ๋ว
เราจะชิงกันนะฮะ
ห้าสิบเอ็ดวัวครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ นับหนึ่งให้ระวังครับ นับสองพี่น้องเคลียร์คนข้างหลังตั้งท่าให้ดี พอนับสามเขาให้ฟังทุกที่เจ้าค่ะบอย
อ่ะมาพวกเรา เปิดที่สองนะ
ดูครับ แบบเปิดนี้สวยๆไหลตัว ยี่สิบสองคมคมดีครับ เพชรสงครามซ้อนแนน ตัวนี้ ตัวไหนเนี่ยซ้อนแนนซื้อโอ้โหตัวนี้ซื้อเละเทะหมดเลยซื้อ
เออ
ซื้อทุกวันซื้อทั้งวันเช้าก็ซื้อกลางวันก็ซื้อเย็นก็ซื้อไม่พอใจก่อนจะนอนซื้ออีกตัวนึง
วันนั้น เออ อ่าฮะ อย่างนี้ก็ไปหาหมอนะ
โห
หมอเขียนยาพิษมาอีก
จะต้อง
วันนั้นวันนั้นไป เวลา คุณประกำจะซื้อวัวนอกอีก
เออ
นะ ใครชนะเราจะซื้อตัวนั้นแหละโอ้ใช้ได้เลยใจถึงพึ่งได้เขาแนน
ใคร ใครยังไงไม่รู้เจแนนนี่ยอมทุ่ม ทุกตัวมีราคาหมดเห็นตอนนี้พี่ต้อมบังกะโดว่าตกลงซื้อนายยี่สิบไร่อีกแล้ว เอาตังค์จากไหนกันมา
อ๋อ
ยืนดีๆสีสวยๆก็ฝั่งนู้นก็ เพชรแดงนะนะครับปิลันฟาร์ม ดุดันเข้าฟ้ากันโน้น สวยงามครับใช้ได้การดี ฝั่งนี้ยี่สิบเจ็ดครับกระเพชรจะต้องวัดน้อย คมๆครับ มาแล้ว เม็ดเงินพี่โอโคโรย วันนี้ รางวัลชนะเลิศอันดับที่สามนะครับ ให้หมายเลข สิบแปดครับ เหรียญชัยครับสามัคคีวัวเทียม แล้วก็ให้ชนะเลิศอันดับที่สามอีกสักตัวครับให้แก่หมายเลขสิบหกครับแดงน้อยปิลันฟาร์มราชบุรี ชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่หมายเลขยี่สิบสี่ครับ รุ่งอรุณอบตต้อมเสียตุ๊กกุยบุรีชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจึงตกไปอยู่กับหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับกลัดเพชรเสียตองวัดน้อยขอบพระคุณครับครับเสียเอ็มดำเนิน ตัวที่สี่แสนชัยผู้ช่วยหมึกบ้านนา ตัวที่ห้าจุดไข่ดาวพลังหนุ่มบ้านไปเลี้ยงตัวที่หกแดงเดือดอาร์ตดำเนิน ตัวที่เจ็ดสินสมุทรบางเหลิมสอวสุพลฟา
All right, you ready?
Street Fighter six.